สมัคร Binance Smart Chain ยังไงกันใช่ไหมครับผม bnb ยังไงนะ Binance นะ วิธีการก็ง่ายๆนะครับกดเข้าไปใน binance.com นะครับผม คือจะสมัครในลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับผมในการที่คุณสมัครนะครับผมก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะผมว่าอย่างน้อยๆผมก็จะสามารถที่จะ เอา budget ส่วนนี้เนี่ยมาทำอย่างอื่นได้นะครับผมต่อยอดไปเลย คุณก็แค่กด register เข้าไปนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็ใส่ เลือกนะครับผมว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมเลือก Thailand นะเราก็ใส่อีเมล password ไปนะครับผมจากนั้นก็กด subscribe อีเมลอัปเดตนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะที่คุณจะได้รู้ข่าวนะครับผมจากนั้นเคลียร์ account นะครับผมเคลียร์ account ขึ้นมาปุ๊บนะแล้วก็ใส่ตามที่เขาบอกนะครับผมชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็บัตรประชาชนนะแล้วก็ถ่ายรูปหลังหน้าบัตรหลังบัตรนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปเขาจะมีให้ตรวจสอบนะครับผมก็ทำตามที่เขาบอกนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะตอนนี้ยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับคุณก็สามารถทำได้นะไม่ยากจนเกินไปนะ อันนี้คลิปสั้นๆ1นาทีนะครับผมคุณก็สามารถทำได้นะครับ